มาแล้วจ้า โต๊ะเปิดรัฐบาลไทยอาจารย์เต้ยฝากมาเบิงฝ่าวหาล็อตด่วน สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์แล้วจ้ะ ก็มาพอกับแอดมินในวันพฤหัสที่ 23 กุมภาพันธ์เด้อพี่น้องเด้อแอดมินก็ได้ไปรวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชคตัวเลขเด็ดตัวเลขดังแนวทางดีๆเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้ะ สำหรับชุดนี้ก็จะเป็นแนวทางของตัวเปิดอาจารย์เต้ยเนาะจ้ะต่อด้วยแนวทางของแปะเซียนโรงสีให้โชคต่อด้วยแอดสุยต่อด้วยแนวทางเซียนราศีมีนตกถ่ายด้วยแนวทางของแอดดังเม็ดไส้จ้า ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุภูสุคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจจากพี่น้องสุภูสุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของอาจารย์เต้ยกันก่อนเลยซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมา 16 กุมภาพันธ์ 2566 เพิ่นก็ให้เข้าโต๊ะฟันเนาะจ้ะนั่นก็คือหลัก7เลขออก3ตัวบน417ก็ให้เข้าโต๊ะฟันหลัก7จ้ะต่อด้วยแนวทาง2ตัวล่างเข้าชุด3ตัวเนาะจ้ะนั่นก็คือ380ตัดเลน2ตัวท้ายก็เข้า80ตรงๆเลยพี่น้องแนวทางของอาจารย์เต้ยเนาะจ้ะ เฮากลับมาเบิ่งต่อกันที่1มีนาคม 2566กันต่อเลยซึ่งก็เป็นตัวเปิดรัฐบาลไทยงวด1มีนาคมก็คือ59เด้อพี่น้องเด้อตัวเปิดรัฐบาลไทย59เนาะจ้ะ59 9กับ6ตัวเดียวกันก็อย่าลืมกับหัวกับหางนำเด้อพี่น้องเด้อเป็น5665ก็ได้5995ก็ได้เนาะจ้ะแนวทางของอาจารย์เต้ยแค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อคันมากก็ไปหาจัด lottery ติดเอาไว้เนาะจ้ะกันพลาดกันตกรถเนาะพี่น้องแนวทางของอาจารย์เต้ยแอดมินเอามาให้เบิ่งแล้วก็แค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งเด้อพี่น้อง มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของเซียนแปะร่องสีให้โชคกันต่อเลยจ้ะรัฐบาลไทย1มีนาคม 2566ซึ่งเพิ่นก็ได้ให้ชุด3โต513และ196 513และ196ต่อด้วยชุด2โตเพิ่นให้51 13 35 19 96และ61จ้า มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของแอดสุยกันต่อเลยจ้ะรัฐบาลไทย1มีนาคม 2566ซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ได้ให้ 05 07 25 27 และ 57เด้อพี่น้องเด้อแนวทางแอดสุย02 05 07 25 27 และ 57 มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของเซียนราศีมีนเนาะจ้ะรัฐบาลไทย1มีนาคม 2566 เพิ่นก็ได้ให้ชุด3โต647 640 และ 740จ้ะ ต่อด้วยชุด2โต04 40 46 และ 47เด้อพี่น้องเด้อ647 640 740 04 40 46 และ 47 แนวทางเซียนราศีมีนแคปไปเบิงจดไปเบิงกันเด้อจ้า มาเบิงต่อกันที่ชุดสุดท้ายเนาะจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของแอดดังเม็ดทรายเนาะจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทาง2ตัวล่างเนาะจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1มีนาคม 2566 ซึ่งงวดนี้เพิ่นก็บอกว่าดับ4จ้า แนวทางชุด2ตัวที่เพิ่นให้มากก็คือ02 03 04 05 91 92 93 94 95 81 82 83 84 85 71 72 73 74 75 61 62 63 64 และ65จ้า ซึ่งเพิ่นก็ได้ วงคัดให้แล้วพี่น้องคัดแนวทางให้แล้วชุด2ตัวเนาะจ้ะเหลือ7หางเนาะพี่น้องวงให้เน้นๆเลยนั่นก็คือ12โมเมน12จ้ะ02 94 82 83 85 62 และ63นะพี่น้องเด้อคัดเหลือ7หางเนาะจ้ะ02 94 82 83 85 62 และ63 ซึ่งก็เป็นแนวทาง2ตัวล่างเด้อพี่น้องเด้อรัฐบาลไทย1มีนาคมงวดนี้ก็ ดับ4จ้าเพิ่นบอกว่าดับ4เด้อพี่น้องเด้อ มากก็จัดไปเด้อจ้าคันบ่มากก็ปล่อยผ่านเบิ่งเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ แคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อจ้าเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าจะเป็นแนวทางของอาจารย์เต้ยแนวทางแปะเซียนร่องสีไหโซกแนวทางเอสซุยแล้วก็แนวทางเซียนราศีมีนเนาะจ้าแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเนาะจ้าแอดมินรวบรวมมาให้เบิ่งแล้วก็เก็บไว้พิจารณาเก็บไว้พินิจพิจารณากันเด้อจ้า ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูง พี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังสิถูกแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมันๆรับทรัพย์ตลอดปี 2566 กันเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีจ้า